จ้ามาเลยมาเลยมาอ่ะอีกข่าวหนึ่งนะคะสำหรับแอนโทเนีย
เออแอนโทเนียจ้า
โพซิ้ว Miss Universe Thailand
เพิ่งเห็นหัวจุก อะไรอ่ะ
เพิ่งเห็นหัวจุกนี่ไงเหมือนกับน้องคนนี้
คืออะไรอ่ะ <laughs> ตกใจนึกว่าจุกหลุด
ปั่นสะบัดเลย
มาแอนโทเนีย
ได้สิคุณแม่มาคุณแม่เมาหน่อย
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวมา
ว่าอะไร
เรื่อง Miss Universe Thailand มันหลุดมาตอน
เอ อ
Miss Grand พอดีเลยเนาะเหมือนเขาแบบบับกันเนาะฉันพูดได้ปะเดี๋ยว
ทัวร์ลง
ไม่เพราะว่า
หญิงกอบโกยเป็นคนโพสต์
วันที่ประกวด Miss Grand อะ Miss Grand Thailand อะมันมีข่าวของเฮียฮอออกมาเป็นรูปเฮียฮอออกมาและพวกเหล่านางงามก็ไปตีความหมายต่างๆว่าเฮียฮอมาเกี่ยวอะไรกับ
ค่ะคุณแม่ อ่า หา
นางงาม ซึ่งบางคนก็บอกว่าจะไปดิวแบบป๊อปอะไร T-Pop กับเฮียฮอแบบเฮียฮอจะไปดิวกับ พี่ณวัฒน์หรือเปล่าทำ
อ่า
T-Pop หรือเปล่านั่นโน่นนี่แต่ปรากฏว่าข่าวลืออีกข่าวหนึ่งก็คือว่าเขาจะไปเทคโอเวอร์
อืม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  ว่า หา
Miss Universe Thailand โอ้
แม่เขียนคิ้วแม่เขียนคิ้วสวยมากวันนี้ฉันเพิ่งเห็นว่ามีหัวคิ้วด้วยค่ะคุณแม่เล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อ
เออนั่นแหละมันมีข่าวลือมาว่าเฮียฮออ่ะก็คือเจ้าของ RS เนาะหรือเจ้าของ
ค่ะ อ่า
จะไปซื้อลิขสิทธิ์ประเทศไทยก็คือ
อ่า
Miss Universe Thailand
อืมอืมอืม
ซึ่ง ก็ไปถามแอนโทเนียไงไปเจอแอนโทเนียมาพี่ออฟไปมา
อ่า ใช่คือต้องเล่าอย่างนี้คือมันนะเหมือนมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าเหมือน MU อ่ะจะหลุดจากมือใช่จะหลุดจากมือแม่ปุ้ยแล้วเออหลายคนก็เหมือนบอกว่าแล้วถ้าหลุดจากมือแม่ปุ้ยจะไปอยู่ที่ใครคือเหมือนเขาก็มองหาว่าแบบใครคือคนที่เหมาะสมมีอีกหนึ่ง
ตั้งแต่ปีที่แล้ว PPTV ไง
เออ <laughs> แล้วมี
<laughs> เออ
แล้วมีหนึ่งเสียงที่แบบมาแบบกรุบกรุบ
อะ อะไร
ว่าหรือพี่ณวัฒน์จะเอาด้วย
มุ้ยแต่เขา
ซึ่งแบบมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ คือในมุมฉันฉันรู้สึกมันไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้ว
เพราะว่า
ใน choice นี้ เพราะเขามีมิสแกรนเขามีมิสแกรนอยู่แล้ว
มันคนละเวเนาะ
ฉันรู้สึกว่าคือเขาทำมิสแกรนได้ดีแล้ว ฉันเขาไม่ต้องแบบมาทำเวทีอื่นแล้วอะไรเงี้ย เออ คือพอข่าวมันหลุดออกมาก็เลยต้องไปถามแอนโทเนียโพซิล
แอนโทเนีย
Miss Universe Thailand นี่ไง ก็แบบคุยหน่อยว่าเออรู้ข่าวหรือยังว่ามันจะหลุดแล้ว แล้วมีคน
แอนโทเนียจะส่งท้ายหรือเปล่า
เออแอนโทเนียจะเป็นคนสุดท้ายที่แบบอยู่บ้าน TPN หรือเปล่า
ซึ่งแอนโทเนียตอบว่าไม่ทราบเรื่องค่ะ
รู้ว่า อ่า
ไม่แน่ใจอาจจะเป็น fake news หรือเปล่าเธอเองยังไม่ได้เช็ครายละเอียดเลยตอนนี้งานยุ่งมากไม่ได้เจอแม่ปุ้ยเลยจ้ะ
เออ เออ ค่ะ เออ อ่า เนาะอ่ะไปฟังแอนโทเนียกันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้แอนไม่ทราบค่ะแอนไม่รู้รายละเอียดหรอกเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เช็ค อะไรที่อยู่บนโซเชียลแล้วก็บางอย่างคือถ้าเราไม่รู้ detail จริงๆอ่ะไม่อยากไปพูดต่อเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้ามันจริงหรือ fake news แอนเชื่อว่ามันไม่ได้มีการส่งท้ายหรือว่าการเปรียบเทียบอะไร เพราะว่าในสุดท้ายมันก็คือเวทีของ Miss Universe Thailand แล้วก็แม้จะเป็น TPN หรือว่าจะเป็นบริษัทอื่น คือแอนรู้ว่าทุกคนจะร่วมมือมาเป็นตัวอย่างแล้วก็ inspiration ให้คนรอบข้างอยู่เสมอค่ะตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนเปิดตัว เร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าใครมาประกวดปีนี้ อยาก ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครกลัวว่าไม่อยากลงหรือว่าเห็นคู่แข่งแล้วไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วคือสิ่งที่ที่สุด เราไม่อยากได้คนที่เหมือนคนที่เรามีแล้ว ถ้าอยากได้แบบนั้นเราก็ เอาคนเดิมเก็บไว้นานๆก็ได้ ใช่ไหมคะ เราอยากได้คนใหม่ๆ ที่มีความคิดเห็นใหม่ ๆ ที่มี mindset ที่แตกต่างกันที่กล้าที่จะถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ หรือว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้น กล้าที่จะลองอะไรใหม่ ๆ ที่คนอื่นยังไม่ได้ทำ